ถามว่าไปแคนาดาต้องสมัครงานให้ได้ก่อน หรือว่าต้องไปขอใบอนุญาตทำงานก่อน มาดูรายละเอียดกันค่ะ เข้ามาที่เว็บ canadianimmigration.com หน้านี้นะคะ บริเวณสีแดงตรงนี้เขาเขียนเตือนเอาไว้ค่ะว่า ปัจจุบันนี้มีอัตราการฉ้อฉลสูงมากในอุตสาหกรรมการย้ายถิ่นฐาน สำนักงานของเราไม่ได้ขอเงินหรือข้อมูลส่วนบุคคลทางโทรศัพท์ หากคุณได้รับสายเรียกรับเงินหรือข้อมูลส่วนบุคคล จากหมายเลขที่ดูเหมือนเป็นของเรา คุณควรจะพิจารณาว่านี่เป็นการฉ้อโกง ก็มีเบอร์ของเขาที่เป็นเบอร์ที่น่าสังเกต แต่ปกติแล้วเขาจะออนไลน์คุยกับเรามากกว่านะคะ พอเข้ามาดูสีแดงก็จะเห็นได้ว่ามันมีเมนูต่างๆมากมาย อย่างเช่นการอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่แคนาดา การทำงานในแคนาดา มีธุรกิจหรือการลงทุน สิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แล้วก็การเรียนรู้ในแคนาดา พอมาดูเมนูสำหรับการย้ายถิ่นฐานเข้ามาในแคนาดา ก็จะมีโปรแกรมสำหรับคนงานที่มีทักษะ มีตำแหน่งงานที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการคัดเลือกเนี่ยอยู่ถึง 50 ตำแหน่ง แต่ป้าเข้าไปดูแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่จะต้องการทักษะ มีการเรียนรู้มาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะไม่เล่ารายละเอียดให้นะคะ ยกเว้นท่านที่สนใจว่ามีงานอะไรที่เป็นงานที่มีทักษะ ส่วนอื่นๆ เรื่องของสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ ก็อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องอาชญากรรมต่างๆ เป็นต้น แต่ที่จะคุยในวันนี้เกี่ยวกับคำถามว่าควรจะได้วีซ่าก่อน หรือควรจะสมัครงานให้ได้ก่อน ก็มีคำตอบให้จากเว็บไซต์นี้เลยนะคะ เขาก็จะระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า การที่จะได้รับใบอนุญาตทำงานในแคนาดามีกระบวนการ 2 ขั้นตอน โดยส่วนใหญ่แล้วผู้สมัครควรจะได้รับการเสนอการว่าจ้างก่อน คือต้องสมัครงานให้ได้ซะก่อน แล้วถึงจะไปขอใบอนุญาตทำงานในแคนาดานะคะ ทีนี้การขอใบอนุญาตทำงานก็มี 2 ขั้นตอนด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขั้นตอนแรกในการขอใบอนุญาตทำงานของแคนาดา คือการยื่นขอการประเมินผลกระทบตลาดแรงงานนะคะ ตัวนี้ LMIA จากสำนักงานการจ้างงานและการพัฒนาสังคมแคนาดา ชื่อจากตรงนี้ค่ะ
Employment and Social Development Canada.
เขาบอกว่าโดยปกติแล้วนายจ้างชาวแคนาดาจะต้องดำเนินการจัดหางานในประเทศ และแสดงให้เห็นด้วยว่าไม่มีผู้ที่อยู่อาศัยถาวรหรือพลเมืองชาวแคนาดาที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับตำแหน่งงานนี้ พอขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่การประเมิน LMIA ออกมาในเชิงบวกแล้วเนี่ยผู้สมัครสามารถยื่นขอใบอนุญาตการทำงานของแคนาดาตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวได้ ป้ามาดูในเว็บไซต์นี้ของไทย canada.com อันเนี้ย มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตทำงานในแคนาดา แล้วก็วีซ่าทำงานที่แคนาดานะคะ ซึ่งเป็นภาษาไทยดีมากเลย และถ้าอยากจะค้นหาอะไรในช่องนี้ก็เขียนค้นหาได้เลยนะเนี่ยก็ให้มีคำว่าค้นหาตรงนี้ ท่านก็จะได้รับข้อมูลที่เป็นภาษาไทยอ่านง่าย ตรงนี้อ่านเองได้เนาะเว็บไซต์นี้ทำโดยบริษัทไทยแคนาดากรุ๊ปนะคะ บริษัทไทยแคนาดากรุ๊ปไม่ได้รับทำวีซ่าทำงานที่แคนาดา เขารับทำวีซ่าถาวรแคนาดาโปรแกรมนักลงทุนเท่านั้น คนทั่วไปอย่างเราก็ติดต่อไม่ได้ แต่เขามีข้อมูลอื่นๆให้ดูก็ลากดูข้างล่างเลย ตรงนี้น่าสนใจโปรแกรมแรงงานชั่วคราวต่างชาติ Temporary Foreign Worker Program TFWP เป็นช่องทางสำหรับนายจ้างในแคนาดา ในการว่าจ้างแรงงานชาวต่างชาติให้เข้ามาทำงานในแคนาดา โดยใช้โปรแกรมนี้อนุญาตให้นายจ้างที่ไม่สามารถหาแรงงานชาวแคนาดาเองได้ สามารถว่าจ้างแรงงานต่างชาติเป็นการชั่วคราว เพื่อเข้ามาชดเชยการขาดแคลนแรงงานทั่วไปและแรงงานนักวิชาชีพในแคนาดา แล้วเขาก็บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยนายจ้างในแคนาดาจะเป็นผู้ยื่นขอเอกสารที่ชื่อว่า LMIA เนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะ Labor Market Impact Assessment ก็คือการประเมินผลกระทบทางด้านการตลาดแรงงาน เพื่อที่จะใช้ยื่นขออนุญาตในการจ้างแรงงานต่างชาติ ตัวเอกสาร LMIA เนี่ยจะอนุมัติโดยหน่วยงานด้านแรงงานของแคนาดา เรียกย่อๆว่า Service Canada อันนี้ป้าเคยพูดไปแล้ว ซึ่งแรงงานชั่วคราวต่างชาติตัว temporary foreign worker เนี้ยจะได้รับใบอนุญาตทำงาน หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า work permit นะ ออกโดยหน่วยงานรัฐบาลแคนาดา ตัว Service Canada เขาจะอนุมัติเอกสาร LMIA ซึ่งลงความเห็นสรุปว่านายจ้างไม่สามารถหาแรงงานชาวแคนาดาได้ อันนี้คนต่างชาติถึงจะเข้าไปทำงานได้ ตรงนี้หัวข้อที่บอกว่า งานในประเภทต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตทำงาน work permit ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะ หรือหัวข้อที่บอกว่างานประเภทต่อไปนี้ต้องขออนุญาตใบทำงาน แต่ไม่จำเป็นต้องขอเอกสาร LMIA ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้ก็มีขั้นตอน เขาบอกว่าขั้นตอนการยื่นขออนุญาตโดยมีประเด็นสำคัญต่างๆ เบื้องต้นนายจ้างในแคนาดาต้องยื่นเรื่องต่อหน่วยงานด้านแรงงานของรัฐบาลแคนาดา จากนั้นเมื่อหน่วยงานดังกล่าวอนุมัติเอกสาร LMIA เพื่อยืนยันการอนุญาตให้นายจ้างสามารถจ้างชาวต่างชาติ ให้เข้ามาทำงานในประเทศแคนาดาได้ ขั้นตอนต่อมา ท่านก็จะต้องยื่นเรื่องขอใบอนุญาตทำงานนะคะ ก็คือ application for a work permit ไปยังหน่วยงานวีซ่าของแคนาดา ทีนี้มาถึงการเข้ามาทำงานในแคนาดา ท่านในฐานะแรงงานต่างชาติต้องมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในกฎหมาย นอกเหนือจากการมีใบอนุญาต Work Permit แล้ว เพื่อการทำงานและพำนักชั่วคราวในแคนาดาแล้ว ท่านต้องมีวีซ่าชั่วคราวแคนาดาคำว่าชั่วคราวก็คือ temporary resident ก็คือพำนักนะ หรือเรียกว่าวีซ่าทำงานวีซ่าคนงานแคนาดาเขาก็จะเป็น Canada Worker Visa ซึ่งอนุมัติโดยหน่วยงานวีซ่าแคนาดาเพื่อใช้ในการเดินทางเข้าสู่ประเทศแคนาดาด้วยใบอนุญาตทำงานตัว Work Permit เนี่ยเป็นเอกสารที่แสดงว่าตัวท่านได้รับการอนุญาตให้เข้ามาทำงานแล้วก็พำนักอาศัยเป็นการชั่วคราวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในแคนาดาเท่านั้นหลังจากเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในแคนาดาได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหากท่านมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในกฎหมาย Immigration ท่านอาจยื่นขอวีซ่าถาวรแคนาดาเพื่อขอรับสถานะประชากรถาวรแคนาดาได้คำว่าถาวรคือคำว่า permanent กรณีที่ท่านต้องการนำสามีภรรยาหรือบุตรให้ติดตามเข้ามาในแคนาดาท่านสามารถยื่นแสดงความจำนงต่อเจ้าหน้าที่ immigration ตรงนี้น่าสนใจค่ะเขาบอกไว้ว่าคุณสมบัติทั่วไปของผู้ขอวีซ่าทำงานแคนาดานะเป็นข้อมูลทั่วไปตรงนี้อ่านเองได้เนาะที่น่าสนใจมีตรงนี้ค่ะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2559 นะคะคริสตศักราชคือ 2016 บวก 543 เนาะหากแรงงานต่างชาติมีความประสงค์จะทำงานต่อในแคนาดาหลังจากได้ทำงานในแคนาดามาครบ 4 ปีแล้วแรงงานต่างชาติสามารถยื่นขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานได้แปลภาษาอังกฤษอย่างนี้นะหากมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนภายใต้กฎหมายเขาไฮไลท์เอาไว้ชัดเจนนะคะว่าที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรอให้เวลาผ่านไปอีก 4 ปีเป็นไปตามกฎ 4 year rule ที่เป็นกติกาเดิมอันนี้ก็เพราะเหตุที่ว่าตอนนี้แรงงานเริ่มหายากมากขึ้นทั่วโลกนะคะเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องเลยค่ะและถ้าท่านอยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดการยื่นขอต่อใบอนุญาตทำงานท่านก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ Application to change conditions or extend your stay in Canada ก็คือการยื่นขอเปลี่ยนสถานะหรือขยายระยะเวลาการพำนักอยู่ในแคนาดากลับมาที่ตรงนี้ที่บอกว่างานที่ไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตทำงานค่อนข้างซับซ้อนค่ะเขาเรียกว่าเป็นใบอนุญาตทำงานในแคนาดาแบบเปิดซึ่งแตกต่างจากใบอนุญาตทำงานปกติตรงที่ไม่ระบุงานหรือว่านายจ้างโดยเฉพาะใบอนุญาตแบบเปิดนี่จะช่วยให้สามารถทำงานให้กับนายจ้างชาวแคนาดาคนใดก็ได้ในเกือบทุกความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วก็ใบอนุญาตทำงานแบบเปิดไม่ได้กำหนดให้ผู้สมัครต้องมีข้อเสนอการจ้างงานหรือการประเมินผลกระทบต่อตลาดแรงงานในเชิงบวกแต่อย่างใดแต่ว่ามันก็มีงานที่เฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจละค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใบอนุญาตทำงานแบบเปิดเนี่ยก็อาจจะนำไปใช้ได้กับผู้สมรสหรือหุ้นส่วนตามกฎหมายของแรงงานต่างด้าวชั่วคราวซึ่งเขาจะระบุอาชีพไว้ตามการจัดประเภทอาชีพแห่งชาติของเขาเรียกว่า NOC นะซึ่งเขามีการจัดรหัสอาชีพ 5 หลักไว้ใช้ในการจัดประเภทอาชีพในตลาดแรงงานของแคนาดาค่ะส่วนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการยื่นขอต่ออนุญาตหลังจากทำงานครบ 4 ปีตรงนี้ให้ทำงานให้ครบ 4 ปีก่อนแล้วค่อยคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะคะส่วนรายการเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่าประกาศใช้เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 แบบฟอร์มสำหรับครอบครัว เขาจะมีแบบฟอร์มต่างหาก อันนี้ประกาศใช้เมื่อเดือนพฤษภาคม 2561 ซึ่งท่านสามารถอ่านเองได้นะคะ เอาละค่ะ หวังว่าได้คำตอบที่เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วนะคะ ถ้ายังสงสัยเรื่องอะไรก็ฝากข้อความเอาไว้ได้ เดี๋ยวป้าจะมาตอบให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Isaan Inter คลิปหน้า ป้าจะไปหางานที่ออสเตรเลียให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย